สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้จะพามาดูการฟาร์ม Kobold Archer หรือว่าหมาธนูด้วยสกิล hammerfall นะครับ จุดนี้เนี่ยที่เจบอกว่าเป็นจุดหาเงินที่ดีที่สุดเพราะว่ามันจะเป็นจุดที่ drop ขยะราคาดีที่สุดเท่าที่พ่อค้าสายสกิลหมู่จะมาได้แล้วครับ แต่แน่นอนแหละว่าที่ขยะมันยังราคาดีอยู่ก็เพราะว่าคนยังมาไหวไม่ค่อยเยอะครับ เพราะว่าตัว Kobold Archer เนี่ยเราจะใช้ตัวสกิลรถเข็นหมู่ไม่ได้ครับ เพราะว่าเหมือนมุมมันจะไม่ค่อยดีแล้วก็สกิลโดนไม่ถึง 3 ตัวนะครับ ยกเว้นแต่ว่าใครจะเปิดอีกจอนึงมาช่วยลากมอนเข้ามาอันนั้นก็จะพอเป็นทางเลือกหนึ่งที่เป็นไปได้ครับ แล้วก็พอมันใช้รถเข็นหมู่ไม่ได้เนี่ยเราก็คือต้องมาใช้ตัวสกิล hammerfall แทนครับ ซึ่งแน่นอนว่าพอเป็น hammerfall แล้วเนี่ยมันก็ต้องใช้ของเยอะขึ้นใช้ rune เยอะขึ้นระดับหนึ่งเลย เพราะว่าโดยธรรมชาติเนี่ย hammerfall มันก็จะเบากว่าตัวรถเข็นหมู่อยู่แล้วครับ หรือว่าถ้าเกิดใครจะไม่ใช้ rune เนี่ยจริงๆก็ยังพอทำได้ครับ แต่ว่าของก็ต้องยิ่งแน่นขึ้นไปอีก โดยหมาธนูเนี่ยคร่าวๆถ้าเกิดเป็นเซิร์ฟเราตอนวันที่ทำคลิปนะครับถือว่าคนยังมาไม่ค่อยเยอะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่ามันอาจจะต้องใช้ของใช้ damage เยอะนิดนึง แต่ว่าถ้าเกิดเราลองมาดูที่เซิร์ฟจีนเนี่ยจะเป็นจุดที่แบบคนมาเยอะเหมือนเป็นจุด common ทั่วไปตัวหนึ่งเลย ดังนั้นถ้าเกิดสมมติใครกะจะเล่นยาวๆจริงๆลงทุนครั้งเดียวแล้วมาฟาร์มหมาธนูยาวๆก็ได้อยู่นะครับ โอเค เรามาดูคร่าวๆกันก่อนว่าหมาธนู drop อะไรบ้าง ซึ่งก็จะเป็นตามบนจอเลยนะครับ สังเกตว่ามันจะ drop ทุกอย่างเลย ขยะธรรมดาก็คือจะเป็นดอกไม้ที่มีราคาแพงอยู่ คืออย่างวันที่ทำคลิปเนี่ยราคามันขึ้นมาถึงราวๆ600เพราะเป็นช่วงบริจาคกิลคูณ2ครับ แต่ว่าต่อให้เป็นช่วงปกติเนี่ยราคามันก็จะอยู่ราวๆ400 กว่าๆครับ ซึ่งยังไงก็ถือว่าแพงกว่าสร้อยโคบอลต์ปกติแน่ๆครับ แล้วก็ยังมีของแถมอย่างยาเร่งกับโอลีด้วยครับ ซึ่งก็เป็นของที่มีราคาทั้งคู่เลย เวลาขายอาจจะใช้เวลาขายนิดนึงนะครับ แต่ว่ายังไงก็ขายออกได้แน่ๆครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือมันยังมีธนูขยะไว้ให้เราโยนร้านด้วยครับ อุปกรณ์ขยะพวกนี้จริงๆก็ถือว่าช่วยได้เยอะอยู่นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดสมมติเรามีแบบ OC level 10 เนี้ยครับ วันหนึ่งปกติเราจะได้มาประมาณ 200,000 ได้เลยครับจากอุปกรณ์พวกนี้ โอเคก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆเดี๋ยวเราไปดูพวกแบบ status ของสวมใส่แล้วก็ rune กันดีกว่าครับ ก่อนจะไปเริ่มกันเดี๋ยวขอแทรกนิดนึงนะครับว่าอย่างตัวในจอของเจตอนนี้เนี่ยจริงๆก็ถือว่าไม่ได้เป็นตัวอย่างที่ดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ากินอาหารเพิ่ม Attack 3 ดาวไป 6 ชิ้นแล้ว กินอาหาร Strength A แล้ว แล้วก็ buff จากพานอกตี้มาแล้ว แต่ว่าก็คือทุบแค่ 84,000 เองครับ ก็คือจะขาด damage ไปนิดนึง เพราะว่าเลือดของเจ้า Kobold Archer เนี่ยมันจะอยู่ที่ 85,000 ครับ ยังไงระหว่างที่ดูไกด์ไปก็อาจจะต้องทำใจนิดนึงครับว่าอาจจะต้องอัพ damage ให้สูงกว่านี้ขึ้นอีกนิดนึงถึงจะแบบทีเดียวตายได้ แบบไม่ต้องกดอาหาร Strength B นะครับ อย่างอันนี้เดี๋ยวเจลองกดอาหาร Strength B ให้ดู เนี่ยครับก็จะเป็นทีเดียวตายแล้วประมาณ 90,000 กว่า แต่ว่าจริงๆยังไงเราก็ไม่อยากกดอาหารระดับ B ใช่ไหมครับ เพราะมันจะค่อนข้างเปลืองเงินหน่อย แล้วก็เพิ่มเติมนิดนึงนะครับสำหรับใครที่ damage พอแล้วจริงๆมันมีจุดที่ advance กว่านี้ครับเดี๋ยวเจพาเดินไปให้ดู มันจะเป็นตรงนี้ครับที่ถ้าเกิดสมมุติเราอีกตัวหนึ่งมาช่วยลากมอนเข้ามาเนี่ยเราจะสามารถ Hammerfall ทีเดียวโดน 5 ตัวได้เลยครับแล้วก็นี่ Hammerfall ไม่ยากด้วยเพราะไอ้ตัว Kobold Hammer ที่เราลากเข้ามาเนี่ยมันก็คือจะเป็นธาตุไฟเหมือนไอ้ตัวหมาธนูเลยก็คือกดหินน้ำทำ damage ได้ทั้ง 2 ตัวเลยโอเคเดี๋ยวเราไปดูเรื่องพวกของ rune status กันจริงๆละครับ ในส่วนของอุปกรณ์นะครับเดี๋ยวขอพูดถึงส่วนอาวุธก่อนละกันเพราะคิดว่าน่าจะเป็นส่วนที่เราต้องลงทุนเยอะที่สุดแล้วครับคือปกติเนี่ยเราจะเห็น 2 ตัวที่เขานิยมใช้กันใช่ไหมครับไม่ขวานน้ำก็จะเป็นมีด Holy Dagger ซึ่งว่าตามตรงแล้วขวานน้ำมันจะทำ damage ได้แรงกว่าครับถ้าเกิดเราสามารถตีบวกมันไปได้เยอะๆเพราะว่ามันจะมีเอฟเฟกต์ที่ทุกๆการตีบวกหนึ่งเนี่ยจะได้พลังโจมตีธาตุน้ำเพิ่มขึ้นมา 5% ครับแต่ว่าทางนี้ทางนั้นมันจะตีแรงกว่ามีด Holy Dagger ตอนไหนก็แล้วแต่คนด้วยนะครับเพราะว่ามันจะขึ้นกับพวกค่า Attack ของเราด้วยเพราะว่าเหมือนในพวกเอฟเฟกต์ที่มันเป็นเปอร์เซ็นต์เนี้ยครับยิ่งถ้าเกิดเรามีค่า Attack สูงก็จะยิ่งเห็นผลเยอะใช่ไหมครับ แต่ว่าทีนี้เนี่ยส่วนตัวเจไม่ได้ใช้เจ้าขวานน้ำครับก็คือใช้มีด Holy Dagger ก็เดี๋ยวจะมาเล่าคร่าวๆว่าทำไมเจถึงตัดสินใจใช้ตัวมีด Holy Dagger นะครับ โดยมีด Holy Dagger ที่เจใช้อยู่ก็คือจะเป็นอัพขั้นสุดนะครับแล้วก็ตีบวก6แล้วก็ใส่การ์ดวาดอน2ใบ แล้วก็มี Off Damage Increase แล้วก็ตีระยะใกล้ 2.5% ครับรวมๆทั้งหมดก็ตกประมาณ 25M ได้ครับซึ่งถ้าเกิดสมมติรวมค่าตีบวกของเข้าไปด้วยก็ตีซะว่า30ล้านก็ได้ครับแล้วก็สาเหตุที่จะใช้ Holy Dagger นะครับอย่างแรกคือมันสามารถใส่ได้หลายอาชีพครับก็คืออย่างของเจเนี่ยเจกะจะเอาไว้ใช้ฟาร์มตอนเล่นตัว Paladin ด้วยครับเพราะว่า Paladin สมมติถ้าเกิดจะไป shield chain คุกกี้เนี่ยคุกกี้มันเป็นมอนขนาดเล็กใช่ไหมครับใช้มีดมันก็จะ shield chain ทีเดียวตายง่ายกว่าแล้วก็อย่างหนึ่งนะครับถ้าเกิดเราจะมา Hammerfall ตัวหมาธนูเนี่ยเราต้องมี damage เยอะนิดนึงใช่ไหมครับดังนั้นวิธีหนึ่งที่ช่วยได้ก็คือการเจาะรูเพิ่มอีก1รูแล้วก็ใส่การ์ดช่วยครับแต่ว่าถ้าอย่างเป็นขวานน้ำมันจะเจาะรูยากนิดนึงครับเพราะว่าไอเทมตั้งต้นมันราคาตั้ง 2.1 ล้านแน่ก็คือ 10 ชิ้นก็ตก 21M ใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นมีด Holy Dagger มันก็คือจะถูกลงมาหน่อยเป็น 980K เท่ากับว่าค่าเจาะรูประมาณ 10M ครับ แล้วก็นี้จะเป็นของที่เจใส่อยู่ตอนนี้นะครับชิ้นแรกก็จะเป็นข้อมือโรซ่าครับเจาะเกราะ 25% เสื้อนี้เจใส่เป็นเสื้อกอบลินนะครับไม่ได้ใส่เสื้อไทยเพราะว่าออฟแมวมันโอเคอยู่ครับก็คือได้ออฟแมวมาเป็น Attack บวก27 Strength บวก7แล้วก็เจาะเกราะ 5% ครับ ผ้าคลุมนะครับใส่เป็นผ้าคลุมมาลิทั่วไปครับเจาะเกราะ 15% รองเท้ายังใส่เป็นชูเหมือนเดิมครับเพิ่มการฟื้นฟู SP ประดับใส่เป็นพระจันทร์เสี้ยวสองข้างเหมือนเดิมครับเพิ่มการฟื้นฟู SP อาวุธนะครับก็คือจะเป็นตัวที่บอกไปว่าใส่มีด Holy Dagger ครับก็คือจะเป็นบวก6แล้วก็เลื่อนขั้นสุดด้วย เวลาเลื่อนขั้นมันก็จะได้พวกนี้เพิ่มมาครับ เนี่ยครับพวก Attack กับ Strength เพิ่มมา แล้วก็ Orb ก็จะเป็นตามที่เห็นนะครับมี Damage Increase 1.7% แล้วก็ตีใกล้ 2.5% การ์ดก็ใส่เป็นวาดอน2ใบนะครับซึ่งจริงๆตรงนี้ถ้าเกิดสมมติใครมีการ์ดหมาป่า Desert Wolf เนี่ยครับก็ใส่ตัวนั้นแทนก็ได้แรงกว่าวาดอน หมวกนะครับใส่เป็นหมวก rank D ครับเอา Attack 5%หน้านะครับใส่เป็นหน้ากากฮอกกี้ครับก็คือตีกึ่งมนุษย์แรงขึ้น 10% อันนี้เจมีลองไป test ให้แล้วนะครับก็คือใช้หน้ากากฮอกกี้ก็แรงกว่าตัวหน้ากากน้ำแข็งนะครับปากนะครับใส่เป็นปากแอดเหมือนกันก็คือตีเผ่ากึ่งมนุษย์แรงขึ้น 5% หลังนะครับใส่เป็นสมุดบินครับได้ attack เพิ่มมา 10% ส่วนหางนะครับใส่เป็นหางน้ำแข็งครับเพิ่ม attack มา 21 จริงๆ อันนี้ถ้าเกิดสมมติใครมีตัวหางมังกรที่เป็นกาชาแฟชั่นเนี่ยครับก็จะดีมากเลยครับ ก็คือจะแรงกว่าตัวนี้เยอะเลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูเรื่อง status กันต่อนะครับ สำหรับในส่วนของ status นะครับ อันนี้จะเป็นตอนที่ Hammerfall เข้า 84,000 ครับ ก็คือมันจะขาด damage ไปนิดนึง เราอาจจะต้องอัพของขึ้นไปอีกนิดนึงครับ ซึ่งค่า attack ก็จะอยู่ที่ประมาณ 4,300 ครับ โดยนี้จะเป็นอย่างที่บอกครับว่ากินอาหารระดับ 3 ดาวไป 6 ชิ้นแล้ว กินอาหาร strength A แล้ว แล้วก็ให้พีทมา buff นอกตี้แล้วครับ ส่วน status นะครับ ก็คือจะเป็น strength 99 แล้วก็ DEX 99 เลยครับ คือปกติถ้าเกิดใครที่ดูคลิปเจมาเยอะจะบอกให้อัพค่า INT มาใช่ไหมครับ จะได้ประหยัด SP ได้ แต่ว่าตรงนี้มันจะต้องใช้ damage สูงนิดนึงเราก็เลยจะอัพค่า DEX มาแทนค่า INT ครับ เพราะว่าค่า DEX เนี่ยมันก็จะเพิ่มค่า attack ให้เราได้นิดหน่อยด้วย แล้วก็พ่อค้ามันจะมี rune ที่แบบเปลี่ยนค่า DEX เป็นค่า attack ด้วยครับ ยกเว้นแต่ว่าถ้าเกิดใครที่ damage เกินไปเยอะๆแล้วเราก็เหมือนเดิมก็ได้ครับ ก็เอาค่า DEX ลงมาแล้วก็อัพค่า INT แทนขึ้นไป โอเค เดี๋ยวเราไปดูเรื่อง skill กันต่อนะครับ สำหรับในส่วนของ skill นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปเร็วนิดนึงละกัน ก็คือเอาเฉพาะที่จำเป็นกับสายเรานะครับ skill แรกนะครับเป็น buff เพิ่มค่า strength ครับ ตอนแรกจะอัพได้แค่ 10 เลเวลเพิ่มมา 10 strength แต่ว่าหลังปลดล็อก job 70 แล้วเนี่ยก็คืออัพได้เป็น 20 เลเวลครับ ได้ 20 strength อันนี้ก็อัพให้เต็มได้เลยครับ ถือว่าช่วยได้เยอะอยู่ Discount นะครับ ซื้อของจาก NPC ได้ในราคาที่ถูกลงที่เลเวล 10 จะอยู่ที่ 10%ครับ OC นะครับ ขายขยะให้ NPC ได้ในราคาที่แพงขึ้นครับ ที่เลเวล 10 อยู่ที่ 24% Fundraising นะครับ drop เงินจากมอนมากขึ้นครับ ที่เลเวล 10 ปกติจะอยู่ที่ 20%ครับ แต่ว่าพอปลดล็อก job 70 แล้วเนี่ย อัพได้ถึงเลเวล 15 ครับ ก็คือจะเพิ่มมาเป็น 30%ถัดมา job 2นะครับ skill แรก Hammerfall อันนี้ก็คือจะเป็น skill หลักของเราเลยครับ แน่นอนว่าต้องอัพให้เต็มอยู่แล้ว เอา damage เยอะๆ Weapon Perfection นะครับ ตีทุกขนาดเข้า 100%อันนี้อัพให้เต็มเหมือนกัน Overtouch นะครับ buff เพิ่มพลังโจมตีนี้ก็คืออัพให้เต็มเหมือนกัน Skin Tempering นะครับ อันนี้จริงๆตัว skill มันจะทำให้เราลดความเสียหายจากธาตุไฟกับธาตุปกติลงครับ แต่ว่าเราอัพให้เต็มเพราะว่ามันจะมี rune ที่ช่วยให้เราเพิ่มความเสียหายต่อ monster ธาตุไฟครับ ถ้าเกิดเราอัพ skill นี้ก็คือจะเป็น 1%ต่อ1เลเวลนะครับ เท่ากับว่าสมมติเราอัพไป 10เลเวลเงี้ยครับ ก็คือตีมอนธาตุไฟแรงขึ้น 10%โดยนี้ตอนแรกจะอัพได้แค่5เลเวลนะครับ แล้วพอปลดล็อก job 70 มาก็คือจะได้เป็น 10เลเวล Weapon Research นะครับ เป็น passive เพิ่มพลังโจมตีแล้วก็ความแม่นยำในการโจมตีครับ อันนี้ก็สามารถอัพให้เต็มได้เลย Skin a Fit นะครับ อันนี้มันจะให้ค่าธรรมเนียมคืนถ้าเกิดสมมติเราขายสินค้าไม่ออกครับ อันนี้ก็อัพให้เต็มได้เหมือนกันเพราะยังไงเรามี point เหลือเฟืออยู่แล้วครับ Magic Rock Making นะครับ อันนี้อัพทิ้งไว้เลเวล1เพราะว่าจะเอาหินแดงครับ หินแดงเนี่ยก็คือต่อให้เราไม่เอาไป craft ของเนี่ยครับ เราไปขายทิ้งให้ NPC ก็คือยังได้วันหนึ่งเป็นแสนอยู่นะครับ ถัดมา job 3นะครับ skill แรก skill Greed อันนี้ก็คือจะทำให้เรามีโอกาส drop ขยะคูณ 2 ครับ สมมุติว่าถ้าเกิดใครใช้โซ่แล้ว drop มาเป็น 2 ชิ้นเนี่ยมันก็คือจะคูณ 2 เป็น 4 ชิ้นเลยนะครับ Trading Master มันจะช่วยให้เราเปิดตลาดกลางที่ไหนก็ได้ครับ รวมถึงเพิ่มช่องในการขายของที่ตลาดกลางด้วย อันนี้ก็ถือว่าช่วยได้เยอะมากเลยครับ เพราะว่ายิ่งเราตั้งช่องขายของได้เยอะก็ยิ่งขายไอเทมได้ไวจริงไหมครับ Overcharge Max นะครับจะเป็นการจ่ายเซนีให้ตัวเราเองเพื่อช่วยเพิ่ม damage ครับ ซึ่งจริงๆถือว่าช่วยเพิ่ม damage ได้เยอะเลย แต่ว่าส่วนตัวก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับ เพราะมันจะค่อนข้างเปลืองเงินเยอะนิดนึง เพราะว่ายังไงเราก็กะจะมาฟาร์มหาเงินอยู่แล้วใช่ไหมครับ ดังนั้นถ้าเกิดเป็นไปได้ก็พยายามอย่าใช้พวก buff หรือว่าอาหารแพงๆดีกว่าครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเรื่อง rune กันต่อนะครับ สุดท้ายนะครับในส่วนของ rune อันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันจะไม่ได้ช่วยเพิ่ม damage ให้เราได้เยอะมากเหมือนตอนที่เราเล่นรถเข็นหมู่นะครับ แต่ว่ายังไงมี rune พวกนี้ก็ถือว่าช่วยได้เยอะอยู่ครับ โดยตัวที่แนะนำนะครับก็จะมีอยู่ 3 ประเภทตามบนจอเลยครับ ก็คือจะมีตีเผ่ากึ่งมนุษย์แรงขึ้น ตีมอนธาตุไฟแรงขึ้น แล้วก็ตีมอนธาตุไฟแรงขึ้น 1%ต่อ1เลเวลของสกิล Skin Tempering ครับ โดยรวมกันทั้งหมดนะครับมันจะใช้แต้มทั้งหมด 84 เฟืองครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นการกดอัพแบบ auto นะครับ ถ้าเกิดใครกดมือเองอาจจะมีวิธีที่ใช้เฟืองน้อยกว่านี้ก็ได้ครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูตำแหน่ง rune กันเลยนะครับ ก็อันนี้ตรงกลางใช่ไหมครับ 2 จุดแรกจะอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นตีกึ่งมนุษย์แรงขึ้น 1 2 แล้วก็ถัดมาเดี๋ยวไปที่ฝั่งขวาต่อครับ ก็จะเป็นจุดนี้นะครับ Skin Tempering เสร็จแล้วก็ขึ้นด้านบนต่อครับ ตีมอนไฟแรงขึ้น นี่นะครับ 3.1 2 3 ก็คือดูง่ายๆว่ามันจะเป็นจุดลูกตาสีส้มเนี่ยแหละครับ ไม่ใช่เป็นไฟสีม่วงนะครับ เสร็จแล้วก็ขึ้นไปด้านบนต่อครับ อันนี้นะครับจุดที่ 4 แล้วก็ตัวนี้ครับจุดที่ 5 ซึ่งถ้าเกิดสมมุติเราอัพพวกนี้หมดแล้วเนี่ยที่เหลือเราก็เก็บพวก rune เสริม damage อื่นๆได้ทั่วไปเลยครับ จะเอาแบบเป็นพวกเพิ่ม strength ก็ได้ หรือว่าดาบแดงธรรมดาเพิ่มค่า attack ก็ได้ รวมถึงถ้าเกิดใครใช้ขวานน้ำเนี่ยไอตัว rune ที่เพิ่ม attack เวลาเราใส่ขวานก็ช่วยได้เยอะอยู่นะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ hammerfall kobold archer มันก็จะอย่างที่บอกครับว่าค่อนข้างใช้ของเยอะนิดนึง แต่ว่าถ้าเกิดใครกะจะฟาร์มยาวๆจริงๆก็ค่อนข้างคุ้มค่าที่จะลงทุนอยู่ครับ สุดท้ายนี้สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดถูกใจยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม